สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า วันนี้ก็ เมื่อวานไม่ได้ทำอาหาร วันนี้ก็มีอีกแล้ว ทำผัดหมี่ โอ้ยมันร้อนอ่ะจิบไอ้นี่ก็ นี่ผัด หมี่ มีไข่อ่ะเส้นเล็กๆยังครั้งแรกเพิ่งจะได้ผัดเนี่ย มา ทีนี้เส้นเล็ก ตูเคยทำเส้นใหญ่ๆ ใช่ไหม อันนี้อาหารไม่ใช่อาหารใครนะ อาหารป่า เขาใส่หัวแครอท ใส่ อะไร โอ้ยพูดนึกภาษาไทย ถั่วงอกค่ะ แล้วก็ใบหอม แต่เส้นเล็กรุ่นนี้ ไม่ใช่อินโดนีเซีย อันนี้หมี่จีน ไม่ใช่หมี่ไทย นะ มาทานไหม ใส่หัวแครอทอร่อยอร่อยเขาเรียกว่าไอ้บะหมี่ไข่เพราะมันจะหอมเป็นไข่อันนี้เพื่อนๆเนี่ย ทานกับ สเต๊ะไก่ ทำสเต๊ะแล้วสุกแล้วปิ้งแล้วเราก็เอาสเต๊ะอะ ไปใส่กับ ยังร้อนอยู่เลยเอาไปใส่กับ ถั่ว น้ำจิ้มถั่ว เห็นไหมน่าทานไหม นี่ให้ป๋า ส่วนพี่ตู่ก็มีอาหารพิเศษของพี่ตู่ น่าอร่อยเนี่ย ผัดหมี่ทานกับ ไก่สเต๊ะน้ำจิ้มถั่วจ้า เดี๋ยวอาหารอร่อยอร่อยพี่ตู่ก็ จะตามมา นี่ก็พร้อมเสิร์ฟให้ป๋าแล้วจ้ะ สเต๊ะนะจ๊ะ แต่ จุ่มน้ำสเต๊ะถั่วไปแล้วจ้ะ บะหมี่ ง่ายๆอาหารของฝรั่งจ้ะ เดี๋ยวพี่ตู่ก็ไปเสิร์ฟแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวมา ดูรายการว่าพี่ตู่จะทานอะไรเอ่ย เดี๋ยวเจอกันจ้ะ มาแล้วจ้ะไปเสิร์ฟมาแล้วจ้ะเพื่อนๆจ๋า อาหารพี่ตู่วันนี้ก็ จะผัดเผ็ดซีฟู้ดจ้ะ มีปลาหมึก มีกุ้ง6 ตัว ผัดปลาหมึกพริกแกงจ้ะ กำลังผัดพริกแกงอยู่ ถ้าใครอยากผัดตามพี่ตู่นะจ๊ะแซ่บๆอ่ะ พริกแกง แล้วก็พริกหั่น พริกสด แดง เอามาผัดในพริกแกงนะจ๊ะ แล้วก็มีปลาหมึกมีกุ้งจ้ะ แล้วใส่มะเขือลูกหรือ2 ลูกหั่นบางๆจ้ะแล้วลูกโดดลงไปด้วยจ้ะ แล้วก็ใส่พริกไทยอ่อนจ้ะ ใบมะกรูดฉีกจ้ะ แล้วก็ กระชายซอยจ้ะ นะจ๊ะ แล้วก็ หน่อไม้ซอยอย่างละหน่อยเพื่อนๆอย่างละนิดอย่างละหน่อย ผัดพริกแกงซีฟู้ดจ้า แซ่บๆวันนี้ ผัดพริกแกงให้หอมๆไม่ต้องใส่น้ำมันน้ำมากมาย แล้วเราก็ จะมีก็คือน้ำมันหอย ซอสน้ำมันหอย แล้วก็ซอส ขาวทองจ้ะ ไม่ได้โฆษณานะ เราก็ใส่ไปเลยจ้ะนี่ ใส่กุ้งใส่ปลาหมึกไปเลยกระทะร้อนๆจ้ะ เห็นไหม ปลาหมึก เราก็รอให้มัน สุกค่อยใส่ผักลงไปจ้ะ เราผัดปลาหมึกยุบละ เห็นไหมพวกนี้มันจะสุกง่าย เราก็ใส่ผักลงไปเลยจ้ะ ทุกอย่าง นะจ๊ะกระชาย พริกไทยอ่อนใบมะกรูดฉีกจ้ะ ของแซ่บของอร่อย เอาให้เผ็ดไปเลย พี่ตู่ก็จามไปแล้วจ้ะ แล้วเราก็ใส่ไปเลยมะเขือ พริกทุกอย่างเผ็ดอีก ผัดเผ็ดพริกแกงซีฟู้ดถ้าไม่เผ็ดไม่แซ่บมันไม่อร่อย ใส่หน่อไม้ลงไปเลยจ้าหน่อไม้ซอยไม่ต้องใส่มากใส่ผักอย่างละนิดละหน่อย ถ้าเราจะผัดเผ็ดแต่ใส่กะเพรามันก็ไม่มีวิตามิน พี่ตู่ก็มาแปลงเอาแหละ ใส่ผักใส่อะไรโอ้ยมันแซ่บพี่ตู่ทำบ่อย แต่ร้านอาหารไทยที่นี่เขาก็ทำแบบนี้แหละเยอะ พริกไทยอ่อน มะเขือ พริก สีสันน่ารับประทานเนี่ย นะโชว์อีกแล้ว เดี๋ยวมันเดือดสุกผัดเผ็ด ใส่ใบมะกรูดหอมหอมใบมะกรูดหอมกระชายเพื่อนๆ เร่งแก๊สค่ะให้สูงเลย พริกแกงเราตำใส่เกลือแล้วมันก็เค็มพี่ตู่จะไม่ใส่น้ำปลา จะใส่แต่ซอสใส่น้ำมันหอยใส่ซอสพี่ตู่ใส่ไปแล้ว เหลือน้ำมันหอย นะจ๊ะ เพื่อนจ๋า ตู่ก็ไม่ได้ทำอาหารพี่ตู่ก็บอกแล้วมันร้อนร้อนทำไม่ไหววันนี้ก็ ใส่น้ำมันหอยลงไปเลยนะจ๊ะ ตามใจชอบหอม หอมหอม เมื่อวานก็จะทำอาหารมันไม่ไหวมันร้อนจัด เดี๋ยวเสียงเขาว่าจะเขาเรียกอะไรนะร้อนอะไรเนี่ยจะเข้ามา อีกแล้วเนี่ย หนักเลย วันนี้ไม่มีแดดแต่อบอ้าวแต่ก็30 องศา แดดไม่ออก แค่นี้ก็สำเร็จแล้วจ้ะ อาหาร ราดข้าวเลย สุดยอด มะเขือก็ให้สุกนิดนึง ไทย เพื่อนๆสบายดีกันหรือเปล่าจ๊ะ ผัดเผ็ดก็สำเร็จแล้วจ้า นี่น่าทานไหม ผัดเผ็ดพริกแกงซีฟู้ดจ้ะ ไหม แซ่บๆ ตู่ก็พร้อมเสิร์ฟตัวเองแล้วจ้า ข้าวร้อนๆจ้า เพื่อนๆจ๋ามาทานด้วยกันจ้า นี่ ตักราดเลย ปลาหมึก กุ้ง ก็มีหน่อไม้เห็นไหมน่าทานไหม มะเขือ แล้วก็พริกไทย นี่แซ่บๆ กุ้งพี่ตู่ไม่ใส่มากหรอกปลาหมึกพี่ตู่ใส่ <laughs> ลูกชิ้นปลาหมึกพี่ตู่เนี่ย นี่ เห็นไหมแค่นี้ก็สำเร็จแล้วจ้ะ ราดข้าวเลย นี่ก็ได้เหลือ นะจ๊ะ เพื่อนจ๋า ทำอาหารสองอย่าง ช่วงนี้สองอย่างสองอย่างเพื่อนๆ แค่นี้ก็สำเร็จแล้วจ้า นี่ ผัดเผ็ดพริกแกงปลาหมึกพริกไทยอ่อนใส่ผัก นี่ข้าว โอเคนะจ๊ะ คลิปนี้ก็พี่ตู่ขอไปทานอาหารกันจ้า ใครอยากทำตามก็มีโอ้ยเครื่องแซ่บๆพี่ตู่ก็ได้บอกไปแล้วนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ยาวหน่อย12 นาทีละ ว่าจะให้สั้นๆ โอเคจ้า bye bye ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วดูคลิปพี่ตู่ด้วยนะจ๊ะ เอาอย่างนี้ดีกว่า แซ่บๆ บ๊ายบาย